แมวดีคือแมวสีสวาด แมวหายากนั้นคือแมวเจ็ดสี บรรดาเพชรนิลจินดา เมืองนอกเมืองดาตี้ราคาว่าดี ไม่ต้องเปรียบเทียบกับแมวเจ็ดสี ถ้าจะหื้อดีคงไม่เท่าเพชรตาแมว ถ้าจะหื้อแจ๋วคงไม่เท่าแมวเจ็ดสี
อ่ะ แมว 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 เจ็ดสีเฮ้ย มากิ๋นป๋าเหียลูก นี่ อันนี้ป๋าทูเข่ง อันนี้ป๋าทูเก๋ม อันนี้ป๋าชาบะ อยากอันใดกิ๋นเลย กิ๋นบ่หมดละไว้หั้น จะหื้อแม่มึงกิ๋นลูก
เกินล้ำไปก้า จะหื้อข้ากิ๋นป๋าขี้ซากแมว ตึงวันเนี่ยสูฮักแมวหรือเมียก่อนกา
โอ้ อันแมวเจ็ดสีมันเป๋นแมววิเศษลูกสู สูจะร่ำจะรวยก็กับมันเนี่ยเน่อ
แล้วสูจะรวยเมื่อใด สูลองถามมันลอ เฮ้อเหอ เนี่ยเหมือนแมวมันฮู้กำคน
ฮู้ก้า สูบ่เจื้อบ่ ข้าจะถามมันหื้อ อัน ป้อจื้อว่าใดลูกเฮ้ย อันละแม่เจ้าจื้อว่าใดลูก อัน ละลูกจื้อว่าใดลูก แหม อันป้อกับแม่นี่จะร่ำรวยในอนาคตแม่นก่อลูก อัน
บ่ถ้ามาอู้อะ ข้าตึงบ่ฝันเถิง สูหวังไปคนเดียวเต๊อะ อยู่ไหนหอบแมวขึ้นล่องขึ้นล่อง สักวันสูจะเป๋นคู่
เอาเว้ย เจ็ดสีเฮ้ย แม่เจ้าบ่เจื้อ เงินล้านเงินแสนก็หื้อมันไหลมาปอกมาป้ออี่ป้อเพ่เน่อ <laughs> เอ๊ะ โอ้ แมวบอกนะ มาขี้ใส่มือกูนี่กว่า จ้า
เออ ก็นึกว่ามันฮู้กำคน
คอดีจ้ะ
เป๋นว่าสูบีบหางมัน
เนาะ
ของดีก็มีแต่คนอยากได้ จะดีจะฮ้ายขอหื้อได้มาฟรีๆ มีผัวก็ซ้ำมาฮักแมว ต๋ายแล้วเมียจะทำจาใดดี ไม่ได้โกรธแต่มันเสียศักดิ์ศรี ถ้าจะหื้อดีจะต้องจัดก๋านแมว ถ้าจะหื้อแจ๋วต้องรักแมวข้านี้
เจ็ดสีเฮ้ย เจ็ดสี แมว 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 เอามาหาป้อเว้ย เจ็ดสี โอ้ ฮะ โห แมวเป๋นหยังนี่ ใผบุบแมวข้านี่ ฮะ สู
โอ้ ใผไปได้บุบมัน มันตกคันไดต๋ายก้า
แมวตี้ไหนตกคันไดต๋าย ขนาดอุ้มโจ้งมันยังปิ้นจะลิ้นได้อยู่
โอ้ สู แมวตั๋วเดียวมันต๋ายอะ ข้าก็ยังมีอยู่ลู สูไปกึ๊ดหยังนัก
เออ ข้าบ่แล้วใจ๋เตื้อ ข้าจะไปหาหมอเวชตี้คลินิกสัตวแพทย์ปู๊น ข้าจะหื้อเปิ้นตรวจดูก่อน มันต๋ายเพราะอะหยังกั๋นแน่
โอ้ มันต๋ายแล้วมันบ่ใจ้คืนได้ลู สู บ่ต้องกลัว เอาฝังเหีย เอา ข้าจะขุดขุมหื้อ
เออ ข้าบ่ฝัง ข้าจะตรวจดู ข้าบ่แล้วใจ๋เตื้อ
คนดีบางครั้งถลำทำชั่ว คนชั่วก็ชอบมายั่วคนดี ทำผิดแล้วจะต้องฮับผิด ถ้าหนีผิดนั้นเป๋นสิ่งบ่ดี แมวต๋ายแล้วอั๊วก็เฝ้าสังเกต ต้องไปหาหมอเวช เพราะเปิ้นเป๋นคนดี เอาไปตรวจดูทีเพื่อจะมีเงื่อนงำ
คุณหมอครับ สวัสดีครับ ขอจ้วยกวดแมวผมกำครับ บ่ฮู้ว่ามันต๋ายเป๋นหยังครับ
อะหยังก่อ แมวต๋าย
ครับ แมวผมต๋ายครับ แมวนี่ผมฮักตี้สุดเลย มันเป๋นแมวเจ็ดสี หายากตี้สุดครับ คุณหมอ
โอ้ ตั้งแต่เป๋นสัตวแพทย์มานี่นะ ก็บ่เกยเจอเรื่องอย่างอี้สักเตื้อ ต๋ายแล้วก็แล้วไปก่ะ ไปหาใหม่มาเลี้ยงเอา
มันบ่เหมือน บ่เหมือนตั๋วนี้ แมวตั๋วนี้มันเป๋นแมวเจ็ดสีนะคุณหมอ
เอาอี้ก็แล้วกั๋นเนาะ หมอมีจ๊าดหลายสี หลายพันธุ์ จะเอาตั๋วไหนเลือกเอาไปเลย
มีไหนครับ โอ้โห อันนั้นไปใจ้ได้เนี่ย โอ้ ไอ้นี่มันหมานะ ไม่ใช่แมว